สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ อ่ะมาดูกันเป็นยังไงบ้าง โอ้ได้ไพ่คิงเลยนะ คิงถือไม้เท้านะเป็นว่าเรื่องเก่งๆ เรื่องการจัดการในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องจัดการนะ set up priority นะ จะได้แบบชีวิตตัวเองก็ได้ หรืออาจจะถึงเรื่องการทำงานอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องแบบมีการพูดคุยในเรื่องงานมากขึ้น เราอาจจะต้องเข้ามาเป็นหัวหน้างานอะไรเนี่ย หรือเข้ามามีบทบาทที่สำคัญ อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ เนี่ยแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราเข้ามาเป็นคนที่แบบรับผิดชอบเต็มตัวอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวัง ต้องมีมุมมองที่หลากหลายนะคะ ไอ้ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความผิดพลาด ต้องกลัวไง บางทีมันอาจจะเป็นงานแรกๆของเราก็ได้นะ ก็เลยกลัวเงี้ย กลัวว่าจะทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือใดๆก็ตามให้เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แปลว่าอะไรคนเรามีสิทธิ์ที่ทำพลาด แต่ที่สำคัญคือเวลาพลาดแล้วเราทำยังไงกับมันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเอ่อแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ Justice เข้ามาเป็นอิทธิพลอีกแล้ว โอ้โห Justice เรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงนะนะคะ ความถูกต้อง ความยุติธรรม หรือการแฟร์อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณมีอำนาจ คุณมี power คุณก็ต้องใช้อำนาจของตัวเองนั้นในทางที่ถูกต้องด้วย แบบนั้นถึงจะสามารถ control คนได้ control คนมากๆได้ หรือแม้กระทั่งสามารถทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายของตัวเองได้นะ ภายใน The Devil นะคะ แหม มันสะท้อนแสงแล้วนะคะ ในช่วงนี้คือเอาจริงนะลักษณะไพ่ให้ความรู้สึกว่าคือดีนะ <laughs> ดีนะคะ มันอาจจะเป็นถึงว่าคุณเนี่ยเพิ่งจะได้เพิ่งจะได้อำนาจ หรืออาจจะเพิ่งเพิ่งจะได้เป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่งจะได้ผู้จัดการ เพราะฉะนั้นพอเป็นผู้จัดการก็มีไฟ มีไฟ มีแรง อยากจะทำนู่นนี่นั่น มีการวางแผนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยไพ่วางแผนเยอะ คิดเยอะนะคะ วางระบบ อ่า อาจจะมีการวางระบบ วางโครงสร้างอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ งานองค์กรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะจริง Justice ยังเป็นองค์กรขนาดใหญ่ได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นคนมาวางระบบ วาง set up นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มีการแบบทำงานให้มีความเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการพูดคุยนะคะ ค่อนข้างที่ดีนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เหมือนมันมีเรื่องที่คุณต้องจัดการค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ โดยที่เอาไอ้อะไรอะ ข้อ เอ่อ ข้อผิดพลาดเนี่ยมาแก้อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นก็ดูเนี่ยมันจะมีไพ่อดีตเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยหกถ้วยแปลว่าดูเอาความผิดพลาดเนี่ย ไพ่ The Devil ว่าเป็น passion นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันเป็น มันเหมือนเป็นช่วงการปรับเปลี่ยนผ่านได้ด้วยนะคุณนะ เปลี่ยนผ่านนะ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวเรานะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการนั่นแสดงว่าตอนเนี้ยผู้จัดการของคุณเนี่ยเข้าคนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะ เข้ามาปรับเปลี่ยนระบบ การทำงาน การส่งงานนู่นนี่นั่นอ่ากฎระเบียบทั้งหลายแหละเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ เออก็จะในสถานนั้นก็แน่นอนว่ามันอาจจะมีการพิจารณาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเรื่องของตำแหน่งมีการสลับสับเปลี่ยนเงี้ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่ก็บางคนก็ร้อนๆหนาวๆไงบางคน <laughs> ผลงานไม่ค่อยมีก็มีนะสำหรับบางคนนะแต่เป็นว่าคือ มันก็เหมือนกับแบบเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะถูกพุชไปอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงพอสมควรเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าคือ มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะคะแต่ว่าคือคุณก็ยังอยู่ในสายงานนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณก็เองจะต้องแบบพยายามที่จะแบบ present งานของตัวเองออกมาให้ดีแล้วกันเนี่ยนะต้องมีการ present มีการพูดคุยนะคะให้ให้รู้ว่าตรงนั้นที่มันพลาดเพราะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออหาข้อแก้ตัวอะไรกันว่าไป <laughs> นะคะเพราะนั้นก็นั่นแหละนะในเรื่องการทำงานเรื่องปกตินะคุณไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าบางทีนี่คือคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อพลาดแล้วคุณทำยังไง อืมสิ่งที่มันก็ต้องรู้ตัวนะว่าเราทำพลาดต้องอธิบายได้ เออต้องมีมุมมองที่แบบ ที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่ก็ระมัดระวังนะโดยเฉพาะเวลาที่หัวหน้าเขามันอาจจะอาจจะไม่หัวหน้าใหม่ก็ได้นะอาจจะถึงเป็น manager ที่แบบว่าเขาเข้ามาถามมาพูดคุยกับเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อาจจะเป็นการไล่บี้กันต้องการคำอธิบายอ่ะพูดง่ายๆนะเวลาที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามเป้าอ่ะเขาต้องการคำอธิบายเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมแล้วแหละ <laughs> เตรียมว่าจะแก้ตัวว่ายังไงอ่าอยู่ในสถานนั้นนะคะผิดพลาดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วต่อไปจะทำยังไงคือมันต้องมีเป็น step นะคือต้องรู้ตัวก่อนว่าตัวเราพลาดพอพลาดปุ๊บเพราะเพราะนู่นนี่นั่นนั่นสาเหตุคือเพราะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะแก้ไขยังไง อ่าเราต้องมีเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะ มีโอกาสสูงมากนะจ๊ะเพราะในเรื่องการทำงานเป็นอย่างนี้แหละนะ <laughs> ชีวิตคนเราก็เป็นธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ได้มีอะไรใหม่นะเพียงแต่ว่าก็ ต้องปรับปรับกันไปนะเรื่องการทำงานนะทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของเอ่อคนที่ ยังไม่มีงานกันบ้างดีกว่าในช่วงนี้นะคะคนที่ยังตามหางานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคนที่ยังรู้สึกว่าชีวิตลำบากอะไรประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละนะเรื่องการทำงานนะมีโอกาสนะจริงๆแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ได้ทำงานอันนี้มักบางทีเขามาจะหมายถึงหน่วยงานราชการด้วยนะคุณนะคะคือนั่นหมายว่าคุณอาจจะเคยทำงานราชการมาก่อนแล้วอยากจะอยากจะได้ทำงานสายงานอื่น นะคะอยากจะทำงานอื่นนะที่ไม่ใช่งานราชการนะคะคือลักษณะไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นการควบคู่นะแต่มันเหมือนว่าคุณคิดดูแล้วอะแบบ อาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้นะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับงานที่ทำอาจจะไม่ค่อยชอบหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ อยากจะทำที่อื่นคือ งานอื่นอะเนี่ยคุณมองอนาคตค่อนข้างได้เยอะเนี่ยเนี่ยคิดถึงอนาคตของตัวเองอยากจะทำแต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าสำหรับบางท่านเนาะที่แบบว่า <laughs> คือมันก็เบื่อเบื่อพูดตรงๆนะมันเบื่อเบื่อมันเซ็งๆมันไม่ไปไหนบางทีมันอาจจะถึงว่าคือไม่มีโอกาสก้าวหน้าก็ได้นะในอาชีพการงานเนี่ยแบบทำมาแล้วมันแลดูจะตันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ตำแหน่งในในเอ่อไม่ได้ตำแหน่งที่ตัวเองอยากจะได้ก็เลยคิดว่าไปหาอันอื่นที่มันแลดูจะมีอนาคตมากกว่าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วถามว่ามีโอกาสได้ไหมมันก็เป็นแค่ความคิดนั่นจริงแล้วเนี่ยเป็นแค่ความคิดแค่ความวางแผนเป็นความรู้สึกเป็นแค่ความอยาก มันยังไม่เกิดขึ้นนะอืม ถามว่าในระยะอันใกล้มันจะเกิดขึ้นไหมมันก็ยังไม่เกิดนะคะมันให้ความรู้สึกกับว่าคือคุณพยายามที่จะรอสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยไพ่รอของคุณมันมีสองใบนะคะไพ่เนี่ยเป็นไพ่แห่งการรอคอยอะไรบางอย่างแปลว่าคุณต้องการสัญญาณอะไรบางอย่าง อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้แค่คิดไว้ก่อน นะคะแค่คิดแค่วางแผนเนี่ยคิดวางแผนไว้ก่อนมีความอยากแหละนะคะแต่ว่ายังไม่เกิดนะคะเอาไว้รอรอจังหวะและโอกาส นะคะ รอจังหวะและโอกาสณตอนนี้คืออาจจะยังไม่ได้คือต้องอยู่ที่เดิมต่อไปอ่าก็จะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคือใครที่อยากได้งานใหม่เนี่ยยังไม่ได้ถ้ามีงานเดิมก็ทำงานเดิมไปก่อนนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าใครที่ว่างงานจัดเลยไม่มีงานทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมัน มันอาจจะต้องเอ่อ ถ้าให้คำแนะนำคือต้องมีการพัฒนาตัวเองใช้คำนี้ว่าพัฒนาตัวเองนะคะปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองนะคะบางทีเนี่ยคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ติดตัวอยู่แล้วเป็นคนช่างพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาเป็นจุดขายของตัวเอง นะคะแล้วตรงนี้อาจจะสามารถ ใช้ความเป็นเขาเรียกอะไรนะ ใช้ความสดใสอ่ะใช้ความน่ารักความสดใสความช่างพูดอะไรของคุณเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้ มีโอกาสที่จะให้ที่จะมีคนเห็นแล้วก็เอาเอาความสามารถตรงเนี้ย ไปสานต่อไปทำงานต่อคือคุณต้องคิดออกนะว่ามัน อะไรเอ่ยนะอะไรเอ่ยเนี่ยที่แบบ มันสามารถจะทำเงินหรือต่อยอดได้อะอันนี้เราต้องคิดเองนะเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถความถนัดที่แตกต่างกันอย่างถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนพูดเก่งโน้มน้าวใจคนเก่งคุณก็จะเหมาะกับอาชีพเซลล์อาชีพอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะแต่แน่นอนพวกนี้มันบางทีมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไงเราอยากจะ อยากจะอะไรคือเราอยากจะได้อะไรที่มันมากไปกว่านี้นั่นแปลว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเป็นอินฟลูไหมทำคอนเทนต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สื่ออะไรพวกนี้นะคะ โดยความอาศัยความน่ารักสดใสคือจริงๆมันยังหมายถึงว่าอะไรที่มันใหม่ๆอะไรที่เรายังไม่มีประสบการณ์เนี่ยบางทีคือ เราก็สามารถ ต่อยอดมันไปได้คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนมีความความกลัวความอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าบางทีเวลาที่เราเพิ่งเริ่มทำอะไรมันมันมันต้อง take time ไงมันต้องให้เวลาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำมันก็เลยทำให้มันกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นมันก็จะไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะทำมันก็อยากให้คุณทำแบบต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะคะเออค่อยๆเริ่มเป็น step by step เนี่ยเนี่ยไพ่ไพ่เนี่ยเป็น step by step คือมันยังไม่สำเร็จหรอกมันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรขนาดนั้นแต่แรกๆแต่ว่าต้องอาศัยความต่อเนื่อง นะคะแบบนี้ยังมีโอกาส โอกาสในอนาคตที่ดีกว่าก็อยู่ในสัตว์นั้นนะคะเพราะนั่นคืออดทนทำต่อไปเรื่อยๆใช้คำนี้ดีกว่านะคะอดทนทำต่อไปเรื่อยๆนะคะอะไรที่มันเป็นของตัวเองอะไรที่แบบสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะคืออย่าอยู่เฉยอะ อืมก็อยู่ในลักษณะนั้นนะคะอะไรที่เราพลาดเราก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะคะคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละการเริ่มต้นทำอะไรที่แบบเราไม่มีประสบการณ์ไง เออเราอยากแต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะเพราะแต่ละคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะคะบางคนถ้าเกิดว่าคุณมองเป้าซะเยอะซะแยะอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำอะไรเงี้ยหรือไม่มีเวลาในการทำหรือยังทำออกไม่ได้มีไม่ไม่ดีพออย่างเงี้ยจะไปตั้งตั้งเป้าให้มันสูงๆมันก็แลดูจะไกลตัวไปสักนิดนึงนะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่ยาก นึกออกไหมมันก็จะยากที่จะที่จะสำเร็จเพราะนั้นคือเวลาที่จะเราจะเริ่มทำอ่ะก็ขอให้เป็นการเป้าแบบเริ่มเริ่มก็พอนะคะแล้วก็ค่อยพัฒนาอย่างเงี้ยจะดีดีต่อใจตัวเองนะคะมันทำให้เรามีความใจมากกว่าแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนึกออกไหมเออก็จะในลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องงานเนี่ยจะเห็นได้ว่า คือบางคนเนี่ยอาจจะมีทั้งส่วนที่เป็นงานประจำมันก็ยังยังคง continue ต่อไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ว่างงานเป็นสายประเภทแบบดูแลตัวเองอะไรจ้างตัวเองเนี้ยก็ต้องอาศัยความพยายามสักนิดหนึ่งแล้วต้องอาศัยไอเดียใหม่ๆนะคือจะแบบ คือก็ต้องเข้าใจอ่ะบางทีเวลาเราทำคนนี้ไอเดียนี่สำคัญมากถูกไหมทำยังไงที่แบบคนเขาจะสนใจอย่างเงี้ยเออนะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นการบ้านที่เราเองต้องคิดนะแล้วก็มองอนาคตให้มันมากๆขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความต่อเนื่องนะคะต้องทำให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดนะคะนะมันก็จะส่งผลดีกับตัวเราในอนาคตมากกว่าเนาะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะจริงๆแล้วคือ ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเห็นว่ามีทั้ง The Devil มีพระโอ้ห้าถ้วยหกถ้วยเยอะเลยนะพี่ใช้ Justice เข้ามาอีกเพราะนั่นคือในเรื่องความความรักนี่คือถ้าสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเหมือนเดิม อืมนะคะไม่ค่อยเหมือนเดิมแปลว่าอะไรแปลว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาคุยกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กันสักเท่าไหร่ต่างคนต่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบอ่าก็จะลักษณะนั้นต่างคนต่างใช้ชีวิตตัวเองซะเยอะนะคะโดยเฉพาะถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้ตัวติดกันแล้วอ่าอะไรประมาณนั้นเพราะนั้นคือมันก็ให้ความรู้สึกแบบ แลดูอยากอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนึกออกไหมมันคุณแม่หกถ้วยไงแปลว่าคิดถึงวันวานคิดถึงอดีตใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะความใกล้ชิดมันดูแลดูจะน้อยลงเพราะฉะนั้นคือ planning ที่จะกลับมาใกล้ชิดกันเนี่ย The Devil คือสารความความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่ตัดขาดอ่ะเพราะนั่นก็เป็นแฟนกันมันไม่ได้เลิกกันไม่ได้ตัดขาดกันนะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาใกล้ชิดกันเท่านั้นเองนะคะคืออย่างอย่างที่บอกไงว่าเวลาที่คนเราเป็นผู้ใหญ่ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นนะคะไอ้ความกุ๊กกิ๊กหวานแหววมันจะ มันก็ห่างหายไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าไปคุยเล่นคุยหัวแต่คุยกับคนอื่นไงแต่ไม่ค่อยได้คุยกันกับคนกับแฟนสักเท่าไหร่อ่าเพราะฉะนั้นก็นี่แหละบางทีเราต้องหาความตื่นเต้นบ้างนะ ความตื่นเต้นอ่ะเข้าใจป่ะความตื่นเต้นอ่ะเออนะไปหาเอาอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกับชุ่มกระชวยอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นเด็กเนี่ยไพ่เนี้ยรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ยเพราะนั่นคืออันนี้เป็นการเติมความหวานให้กันนะสำหรับคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นั่นแหละ พยายามทำตัวเป็นเด็กน้อย <laughs> มีไฟสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตคุณมันดูดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดเนี่ยนะคะคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วโดยท้ายเราเป็นคนที่คุยเก่งนะคุณเป็นคนที่คุยเก่งคุยสนุกนะคะแต่เรื่องของความรักเนี่ยบางทีคือ มันก็ เป็นเรื่องอนาคตอะนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดให้ความรู้สึกว่ายังยัง happy กับการใช้ชีวิตโสดมากกว่า ยังไม่คิดที่จะลงหลักปักฐานอะไรกับใครนะคะ มีไพ่หกถ้วยมาด้วยก็มีโอกาสที่จะเจอเพื่อนเก่าหรือคนหรืออดีต คนคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะคะมันก็แค่กลับมาเฉยๆอะส่วนในเรื่องอนาคตก็เป็นเรื่องอนาคตนะคะคือคงไม่ได้สานต่อกันสักเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันแค่นั้นเองก็เจอหน้าคุยกันได้ อืมก็จะลักษณะนั้นนะคะเจอหน้าก็คุย <laughs> ไม่เจอก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นนะคือความผูกพันมันก็ ไม่มีแล้วอะนะคะแต่ว่ายังคบกันในฐานะเพื่อนก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือคนที่โสดอยู่ก็ยังโสดนะมีโอกาสเจอคนเก่าๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะก็แค่นั้นนะแต่ยังไม่มีอะไรที่แบบ พอที่แบบ <laughs> ให้ความรู้สึกแบบเออมีมีอนาคตมีแววก็ยังไม่มีนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็นะสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ